ค่ะงั้นกราบนมัสการ ท่านพระครูธรรมคุต ได้แสดง ธรรมต่อเลยนะคะ ไม่แสดงธรรมบรรยายบรรยายต่อเลยนะคะ
นี่พระหมดนะเนี่ยข้างบนเนี่ย พระในยูนิฟอร์มกับนอกยูนิฟอร์มเนี่ย แต่ละคนแต่ละท่าน ขอโอกาสท่านพระอาจารย์มหาพงษ์นรินทร์ ที่เคารพครับเจริญพรวิทยากรทุกท่าน พ่อระพีลงไปพักแล้วมั้ง เจริญพร ท่านผู้มีเกียรติที่มีความสนใจที่อุทิศตนเสียสละ มา ในเรื่องที่เราคุยกันวันนี้เป็นงานระพีครั้งที่เจ็ด ท่านผู้ประกอบการสังคม คนอยู่ข้างล่างก็อาจจะยังงงว่าเอ๊ะห้าท่านนี้ทำไมขึ้นมาอยู่ตรงนี้สี่ท่านสี่ท่าน สองท่านขวาสุดไม่เกี่ยวนะผู้จัดการศึกษาแต่สี่คนนี้ หานักเรียนมาเรียนแค่สองคนนั้น นี่คือความจริง นะ แบ่งประเภทก่อนนะ นั่นเขาจะเป็นเขาจะเป็น process เราจะหา input ใส่เข้าไป ให้ออกมาเป็นบางอย่าง ที่มันยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศนี้หรือแม้กระทั่งในโลกนี้เลย มันคือเรื่องอะไร เรากำลังจะมาทำอะไรกัน งานวันนี้หลายคนก็ยังงงๆนะเดินมาดูของอะไรเต็มไปหมดเดี๋ยวนี้งานตามมหาวิทยาลัยงานตาม บูธต่างๆเขาก็ต้องมาจัดบูธจัดอะไรกัน มันก็เหมือนเหมือนกันนะดูผิวผิวเผินๆนะเหมือนเหมือนกัน นะแต่ความจริงมันมีอะไรหลายอย่างที่มันไม่เหมือนกัน เราไม่ทราบ background ของผู้ที่มาฟังไม่ทราบมีใครบ้างหน่วยงานไหนตำแหน่งอะไรบ้างส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาหรือเปล่าไม่รู้อาจารย์เปิ้ลใช่ไหมเป็นนักศึกษาที่นี่ด้วยโอเค เป็นนักศึกษาด้วยกันก็อาจจะได้อืมน่าจะได้จะได้พูด ลงล็อกว่าให้เป็นประโยชน์กับผู้ฟังเพราะถ้าเกิดเรื่องพูดเนี่ยท่านพลยรินทร์พูดคนเดียวสามวันก็ไม่จบ จริง ท่านพูดแล้วท่านมีพลังมากเลยนะโอ้โหไม่จบจริงๆงั้นเรามีเวลากันคนละนิดคนละหน่อยก็จะแชร์แบ่งปันนะ ในส่วนที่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 ของเรามี งั้นของดอยผาส้มเองเนี่ยอยู่ในป่าในเขาอยู่บนดอย อำเภอเสมิง นะอยู่เชียงใหม่ โครงงานคุณธรรมที่ท่านพลยรินทร์พูดถึงเนี่ยเสมิงไม่มีโรงเรียนไหนทำหรอก ไปไม่ถึง มันไกลเกินไป ไม่มีส่งเลยสักกะโลง เขาไม่สนใจอะ เรื่องครูตอนนี้ ไม่รู้เขาคิดเรื่องอะไรเขามีแต่ภารกิจของเขาเยอะแยะไปหมดเรื่องจะพัฒนานักเรียนนะไม่มี นะก็เป็นความจริงแล้วก็เห็นว่า มันโลกมันเปลี่ยนไปเยอะ สมัยก่อนที่เราอยู่เสมอ ห้าหก ปีที่แล้ว กับวันนี้เนี่ย ทั้งครูทั้งนักเรียนเปลี่ยนไปเยอะเลย ไม่เหมือนเดิมเลยทุกวันนี้จะเข้าโรงเรียนไม่ไม่ค่อยอยากจะเข้าเท่าไหร่ อืมจริงๆก็เห็นว่ามันไหลลงจริงๆคุยกับคุณพ่อระพีเมื่อกี้ว่า เอ๊ หลายคนนะเขา ไม่มีกำลังจากข้างในออกมาที่จะทำเหมือนเราไปพูดอะ พูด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 หรือพาทำแต่สุดท้ายเราพูดเสร็จ เขาก็ทำหน้าเหมือนเดิมก่อนพูดเขาก็ทำหน้ายังไงพูดเสร็จสามชั่วโมงเขาก็ทำหน้าอย่างนั้นแปลว่าอะไร เมื่อเช้าพ่อระพีพูดชัดเจนมากเลยว่าที่ในหลวงถามคุณระพีว่าสีซอให้ควายฟังหรือเปล่าเออมันไม่รู้เรื่องอ่ะ ไม่อยู่ในความคิดของเขาเลยว่า เราจะทำอะไรกัน เราก็เลยมามองว่า ถ้าเราไม่โฟกัสว่าเราจะเอาใครนะให้รู้เรื่องนะ เราแย่แน่เลย ก็เลยตอนนี้อย่างที่วัดเนี่ยมีงานพัฒนาชุมชนแล้วก็มีชุมชนเครือข่ายหลายที่ เราต้องเจาะเลยว่าเราจะเอาใครเป็นนักเรียนของเรา เราจะใครเป็นนักผู้เรียนรู้ของเราที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะโรงเรียนหวังพึ่งไม่ได้ นายกอบตอะไรพวกเทศบาลนี่นะไม่ต้องพูดถึงเลย อืม อาจจะบางอบตบางจังหวัดอาจจะดีอยู่ แต่ถ้าไปไกลปืนเที่ยงขนาดนั้น มันมันอีกบริบทหนึ่งมันยาก นะในป่าในเขาเขาคิดแต่เรื่องอื่นนะเพราะฉะนั้นที่เรากำลังคิดเรากำลังจะทำก็คือว่า เราจะเอาคนที่เป็นผู้นำชุมชนนั่นแหละ ทั้งผู้นำที่เป็นผู้นำจริงๆ ผู้นำแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยอายุตั้งเยอะแล้ว ห้าสิบแล้วหกสิบแล้ว จบกศน จบมสาม จบมหก มีศักยภาพมีใจอยากทำ แต่เขาก็ทำตามยถากรรม เราจะไปเอาให้คนพวกนี้ขึ้นมาทำได้ไหม ว่าจะมีอะไรเป็นแรงจูงใจเขาล่ะ ถามว่าจริงๆมีโยมคนหนึ่ง อายุหกสิบห้าแล้วมั้ง อยากเรียนปริญญาตรีไหมถามจริงๆผมอยากเรียนมากเป็นความฝันของผมเลยผมคงไม่มีโอกาสได้เรียนหรอก อ่าทำไมว่างั้นน่ะผมจะไปเรียนยังไง หกสิบห้าแล้ว ถ้าจะได้เรียนเนี่ย จะเรียนไหมโอ้เรียนอยากเรียนมาก เอา งั้นเรามีให้เรียนนะ ไม่ต้องไปกรุงเทพบ่อยๆแต่ต้องไปบ้าง แล้วก็มาเรียนในหลักสูตรนี้พัฒนาชุมชนพัฒนาสังคมเป็นผู้ประกอบการสังคมเอาไหมโอ้เขาบอกเอายังไงก็เอา มีคนแบบนี้ ที่เขาจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้เพราะเขาเป็นผู้นำอยู่แล้ว แต่ทุกทีเขาเป็นผู้นำจบมสามเขาเป็นผู้นำจบมหก ตอนนี้เราจะทำให้เขาเป็นผู้นำจบป.ตรี เป็นความฝันของคนที่มันไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ในชีวิตอ่ะ บางคนเป็นชาวเขา บางคนไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เรียนจบมหกนี่ลูกศิษย์คนหนึ่งกำลังจะจบมหก บอกว่าเดี๋ยวจะหลวงพ่อจะให้เรียนปริญญาตรี เขาตกใจเลยบอกฮะผมเลยจะเรียนปริญญาตรีเออนั่นแหละ อืมไม่เคยเชื่อจะเรียนปริญญาตรี แล้วมหาลัยไหนจะรับ พูดจริงๆเขียนก็ยังไม่ค่อยจะถูกพูดก็ไม่ชัด มหาลัยไหนจะรับแต่ทำงานเก่งเข้าใจชุมชนลุยเต็มที่แต่เข้าระบบปกติไม่มีทางหรอกแต่ผลงานที่เขาทำจะสามารถพิสูจน์ได้ไหมมีมหาลัยไหนไหมเอาผลงานที่เป็นรูปธรรมของเขาเป็นโครงงานที่เขาทำแล้วให้เขาจบได้มีบ้างไหม เราดิ้นรนหามาหลายที่แล้ว ไม่เจอ เพิ่งมาเจอที่แรกนี่แหละนะ <laughs> ที่อาสมศิลป์นี่แหละนะ ก็เลยโอ้โหมันตรงใจเราเหลือเกิน ก็เลยว่าเอาละดีแล้ว นะงั้นหลักสูตรผู้ประกอบการสังคมเนี่ย นะที่ที่เรากำลังจะสร้างกันเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเด็กนักเรียน แต่ทั้งผู้ที่อยากได้โอกาสและเขาได้โอกาสนี้เขาจะไปทำอะไรได้อีกเยอะเลย เพราะฉะนั้นที่วัดอย่างนี้มีคนที่เป็นชาวเขาหลายชุมชน เป็นคริสต์เป็นพุทธไม่สนละพวกนี้อยากจบปริญญาตรีทั้งนั้นมันเป็น เราใช้กิเลสของเขานั่นแหละ ไปล้างกิเลส ถ้าคุณได้ความดีคุณได้ปัญญาขึ้นมาคุณต้องทำมานี่นี่นี่ต้องไปชดใช้สังคมเพราะได้ทุนเรียน ไอ้หลักสูตร เอส อี ของเรามันได้ทุนทุกคนแต่มีเงื่อนไขว่าจบแล้วต้อง ไปรับใช้สังคมโอ้โห ถูกใจมากเลย ไม่ใช่ไปรับใช้ในทุน อันนี้คือเป้าหมายกลุ่มหนึ่ง ที่เรามองเล็งอยู่ ชุมชนเครือข่ายที่วัดไปพัฒนามีหลายชุมชนเราก็มองตัวเต็งๆเอาไว้เดี๋ยวจะเอาพวกนี้มาเรียน ขณะเดียวกันก็มีรุ่นใหม่รุ่นเยาว์ ที่ทางวัดก็อบรมสั่งสอนมาตั้งแต่เล็กๆเนี่ยตอนนี้ก็โตมาแล้ว ก็ได้มาช่วยเนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่เหมือนกัน จบ วัดมีเปิดโฮมสคูล ตอนนี้ก็มีเป็นศูนย์การเรียน เราให้เด็กเรียนหนังสือยังไง เรียนยังไง ให้เอาตัวรอดได้ เรียนยังไงให้เป็นคนดี เรียนยังไงให้พึ่งตัวเองได้ เราก็ทำของเรามาก่อน หลักคล้ายๆกันตั้งแต่ยังไม่เจอ เอส อี ก็คือว่าเด็กต้องมีรายได้ในระหว่างเรียนให้ได้ พึ่งตัวเองให้ได้เป็น requirement ที่หนึ่งนะเป็นพอเพียงขั้นพื้นฐานเนี่ยถ้าถามอาจารย์ยักษ์พึ่งตัวเองให้ได้ก่อน ยังไม่พอ พึ่งตัวเองได้แล้วทำยังไงต่อไปช่วยเหลือคนอื่น นี่คือต้องเรียนให้ได้แบบนี้ไม่งั้นไม่ต้องจบจะรีบจบไปทำไมรีบจบไปไหนโกหกตัวเองอย่าไปจบ สอนอย่างนี้มา เปิดมาได้ ห้าหก ปี ตอนนี้นักเรียนเพิ่มขึ้น หลายคนก็มาอยู่ตรงนี้เอาผลิตภัณฑ์ของเขาไม่รู้อยู่ไหนบอกให้เอามาโชว์ จะช่วยเป็นพรีเซนเตอร์ให้อยู่ไหนเนี่ยเอามาเลย อ้าวดูสิ แหมถ้ายกมาตรงนี้เขาจะได้ไปอุดหนุนไงเล่าดูมันไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยโอ้โหเราจะช่วยจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะเนี่ยเออดูสิ อย่างนี้ไม่ไหวเนาะไม่ต้องจบหรอกเนาะอาจารย์ยักษ์เนาะ ลูกศิษย์อาจารย์ยักษ์ก็เหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ลูกศิษย์เรานะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาเรียกพิตตี้ฮะ เป็นพิตตี้
เออพี่ตีอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะมีอะไรบ้างนี่เห็นไหม
หลวงพ่อ หลวงพ่อหนูไม่ค่อยคุ้นเคยกับเวทีแบบนี้ค่ะ
นั่นนะสิอยู่แต่ในป่าในเขาต้นไม้เยอะแยะมาเวทีอย่างนี้แสงสีไฟเต็มไปหมดงงเนี่ยเห็นไหมนั้นแต่งตัวแบบในป่าในดอยนี่เนี่ยอ่ายกให้ดูนี่อะไรเออนี่อันนี้คือ
เคยแต่ป่ากับวัดครับ
banana chips บ่ใช่ potato chips โอเค อ่าไม่ต้องส่งเงินไปบริษัท จุดๆๆที่เมืองนอก
สองสีที่ต่างกันยังไงฮะ
อ๋อแดงกับเหลืองปนปนกันในห่อเดียวจะเรียกว่าปลองดองครับ
พ่อ หลวงพ่อขออนุญาต
ผมมีกล้วยปลองดองห่อเดียวสองสีครับ
มีพรีเซนเตอร์กิตติมศักดิ์มาช่วย
ขอใช้เวลาครึ่งนาทีโฆษณาเป็นภาษาเราเอง
โอเค อ้าวโอ้โหอ้าวอู้กำปากยอเราก็ก้อยอู้กำเมืองคนนั้นก็อู้กำลืออ่าเชิญอ่าเบิร์ดอู้ก่อนภาษาเฮา
อ๋อสวัสดีเจ้า <laughs> เจ้าก็สำหรับสีเหลืองนะเจ้า สีเหลืองนี่คือ กล้วยแบบหวานนะเจ้า อันนี้เป็นกล้วยไข่ กล้วยไข่ แบบเป็นทอดนะเจ้า แล้วก็ สีแดงอันนี้เป็นกล้วยไต้กับเมืองฮ้องกล้วยไต้นะเจ้ากำไทยฮ้องว่ากล้วยน้ำว้า <laughs> อันนี้ทอดออกมาจะเป็นสีแดง อันนี้รสชาติจะแหมแบบหนึ่ง แต่ว่ารับรองว่าลำเหมือนกันเจ้า
ลำแปลว่าอร่อยอ้าว ให้คนซ้ายพูดบ้างคนซ้ายแต่งตัวสีดำไม่ใช่งานศพนะเผ่าเขาเป็นแบบนี้อ้าวพูดใส่พูดหน่อยลูกแนะนำตัวเออ อ้าวพูดเลยลูก พูดกำลืนแล้ว
สวัสดีเจ้า อันน้องก็เป็นคนหลือเนาะ เป็นชนเผ่าที่อยู่บนดอย แล้วก็วันนี้ก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์นะเจ้า ก็จะเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ น้ำยา แชมพู สบู่เจ้า
อืม
ก็จะมีสบู่ สบู่ ขมิ้น แล้วก็มีแชมพูอัญชัน แล้วก็มีแชมพูขาวซองสีเจ้า แล้วก็มีแฮมอ่านนะเจ้าเดี๋ยวก่อนเนาะ <laughs> อันนี้น้ำยาอเนกประสงค์เจ้าไฮแซบไฮซอย กาของมันก็ไฮแซบไฮซอยเนาะ แล้วก็มีแฮมอ่านกับปิ้นทุ่งหยามของปากกยอเจ้า แต่น้องปิ้นหรือเนาะก็มา ใส่ตัวกันมันปึงกันดีเจ้า
ฟังออกไหมเนี่ย คนนั้นจะยิ่งฟังไม่ออกที่สุดเลยอ้าวขวามืออีกหนึ่งคน วันนี้ไม่ใส่ชุดเผ่าตัวเองมาเนี่ยแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงอ้าวอู้ไปแล้วเดี๋ยวหลวงพ่อจะแปลแปลมั่วๆก็แล้วกัน
ผม ผมทำหน้าตาว่าฟังออกแต่ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> อะไรอะไรสอยๆแซบๆสอยๆเมื่อกี้
หายซับหายสอยครับอ้าวอู้ภาษาเฮา แล้วค่อยแปลด้วย อ่าโชว์โชว์
จิบบะมุกาพติกับกามอ อีปกอลบือปโล บือแล้วปกอปสัวแล้วก็เจอขม สัวมามา นอวีเนี่ยชุนเล โอเคมอ
ยอมแพ้ อ้าวแปลด้วย
หลวงพ่อถูกเซอร์ไพรส์แล้วเนี่ย
พูดต้องแปลด้วยอ้าวเผาอะไร
อันนี้ผมแปลให้ อันนี้เป็นข้าวโปโลนะครับ ขัดขาวอย่างดีกินแล้วแข็งแรงครับ ใช่ไหมอ่ามาแปลถูก
โอ้โห โอ้โห
พรีเซนเตอร์กิตติมศักดิ์แปลให้แล้วนะ
โอ้โหอาจารย์ อ่าเราเป็นอ่าอันนั้นย่ามอะไรอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ตัวหนึ่งอ่าอันนี้ตัวหนึ่ง แปลสิลูกแปลให้อาจารย์ยักษ์แปลอาจารย์ยักษ์แปลได้ อาจารย์ยักษ์ไม่ใช่ภาษาชองนะ อาจารย์ยักษ์คนชองเราแปลภาษากะเหรี่ยงได้ไม่ธรรมดาอ่า
อีค่ะปกอลบือซอมแกบือแล้วปกอวิตามินรามนอวีก็แล้วตัวยังคุณนุขุเปลนะแล้วมาโลนา คือเสียยาซอตัวเนี่ย พอแล้วตัวเรื่องความก็อืม ระบบ สารตาตัวนี่เกนะมอ แล้วคุณนุขุเปล
อาจารย์ยักษ์แปล
อันนี้
เอาลง
อาจารย์ยักษ์ดูโพยอย่างเดียว
อันนี้แปลว่า ข้าวโปโลอันเดียวกันแต่เป็นข้าวกล้อง ปลูกบนดอยด้วยใจรักนะครับ ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่นะกี่กี่กี่ถุง
เหลือเยอะไหมเหลือเยอะไหม
ประมาณเหลือเยอะไหม เหลือประมาณเจ็ดสิบถุงนะครับ อย่าให้เขาขนกลับบ้านช่วยไปอุดหนุนนะครับนี่ที่พูดมาแปลอย่างนี้ครับ
เอาผมให้อาจารย์ยักษ์ด้วยโอ้โห สุดยอดเลยย่ามสวยๆทอสีธรรมชาติอ่านี่สีธรรมชาติเชียวนะ ไม่ตก
อีค่ะ
อันนี้ไม่มีฉลากนะอาจารย์ยักษ์นะ
ครับเธอไปกันยอมหาเลิกจูเดไป มาเลิกก็หรือเลิกมาเนี่ยไปเลิกก็ เสร็จเลิกว่าเลิกมาเนี่ยไปเลิก เดินมาเออ ก็แต่เลิกปรับมอแกซอทานเนี่ยไปเลิกไปหรือเวลาไปเลิกงานนี่
อาจารย์ยักษ์แปลหน่อย ไม่มีโพย สีธรรมชาติ
เข้าไป
สามสิบกว่าถุง ย่าม
อันนี้เป็นย่ามที่ทอจากฝีมือคนปากยอนะครับ แล้วก็ ถ้าใครได้คล้องย่ามนี้จะคิดถึงดอยผาส้มตลอดเวลาเหลืออีกสามสิบถุงนะครับช่วยอุดหนุนครับ
ทอมือ โอ้สาธุ ทอมือย้อมสีธรรมชาติ
ผม ผมแปลถูกไหมผมแปลถูกไหม ถูกนั่นใช่ไหม
ไม่ถูกก็ต้องถูกแล้ว อ่าสามคนเป็นนักเรียน
เอาเอาเขาขอแถมอะไรอีกหนึ่ง
ของแถมด้วยเสื้ออีกเหรอ โอ้โห นี่อาจารย์ยักษ์พรีเซนเตอร์อย่าลืมจ่ายค่าคอมอาจารย์ยักษ์นะอืมอ่าอันนี้อะไร พูดเอง
พูดเลยลูก
เจ้าสำหรับเสื้อผืนนี้นะเจ้าเป็นเสื้อมะฮ่อม จะเหมือนเสื้อมะฮ่อมทั่วไปที่เขียนต่างหลังว่าคืนชีวิตให้แผ่นดิน แต่สำหรับผืนนี้นะเจ้าเป็นเขียนว่าพลิกฟื้นผืนป่าด้วยพระบารมี แล้วก็ตั้งหน้านะเจ้าบริเวณ ข้างซ้ายจะเขียนว่าเด็กดอยยะสปะ ยะสปะแปลว่าอย่าง ก็คือว่าเด็กดอยทำทุกอย่าง
เหลือกี่เหลือกี่ตัว
เจ้าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดรวมถึงเสื้อตัวนะเจ้าจะจัด จำหน่ายอยู่ที่บูธของดอยผาส้มนะเจ้า แล้วก็ตอนนี้เสื้อเหลืออยู่ประมาณ ประมาณ สามสี่ ตัว เจ้า <laughs> อันนี้จะหมดแล้ว เจ้าแล้วก็อย่างไรถ้าเกิดว่าเลิกจากนี้แล้วก็ขอเชิญไปแอลหาน้องเขาที่บูธนะเจ้า ถ้าบอกไปซื้อของมาเป็นยังไปถ่ายรูปตัวก็ได้
อ้าว
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
อ้าว ดีมากอ่ะไม่เป็นไร เนี่ยนี่ก็เรียนปีหนึ่งงั้นจบมหก เราปั้นไว้ตั้งแต่เขาอยู่มหนึ่งมสองพาไปออกค่ายไปพัฒนาตอนนี้ก็จะจบมหกจะให้ส่งเข้ากระแสหลักหลุมดำออกมาเป็นสัตว์ประหลาดเลยไม่เอา ก็ไม่รู้จะให้มันไปไหน ก็เลยเจออาจารย์อ๋อยเจออาจารย์ออสเจอดรศักดิ์อาจารย์เปิ้ลก็เลยบอกขอเด็กมาเรียนได้ไหมแล้วตอนนี้เราก็มีเด็กเพิ่มขึ้นเพราะเรามีโรงเรียนของเราเอง เด็กเราก็ถ้าไม่ไปเป็น เอส อี ก็เป็นศึกษาศาสตร์เป็นครูดอย ศึกษาศาสตร์ major ครูดอยที่เดียวของโลก สมศิลป์เหมือนกัน จบไปเป็นครูดอยสถานเดียวครูโรงเรียนทั่วไปห้ามเข้า ต้องสอนเด็กดอยแล้วจะเอาเด็กดอยนี่แหละสอนขึ้นมาให้เป็นคนแบบนี้จะได้ช่วยกันดูแลผืนแผ่นดินดูแลประเทศของเราได้อ้าวรอบแรกเขาไว้เท่านี้ก่อน สาธุ
กราบ นมัสการค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะเออลำดับต่อไปนะคะเรา